ครับใน สมัยที่คุณเรียนแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย คุณอาจจะต้องได้ยินพวกสมการแม็กซ์เวลล์อยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะพูดถึง L หรือว่าตัว ตัวนำไฟฟ้าเนี่ยนะ เราก็จะยกสมการตัวนั้นไปเลย ก็ต้องไปอ้างสมการแม็กซ์เวลล์คือกฎของเลนส์นะครับ V เนี่ย เท่ากับลบ L di by dt นะครับ นี่คือสมการของเลนส์กฎของเลนส์ นะ วิธีพิสูจน์เนี่ยก็ต้องไปดูโมเดล โมเดลพวก เขาเรียกว่าอะไรอะโมเดลพวกอ่ามีแท่งแม่เหล็กเนี่ยไอ้แท่งเหล็กธรรมดาเนี่ย แล้วก็มีไฟฟ้าเนี่ยอ่ะหมุนเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็มีกระแสไหลเข้าไปเนี่ย แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเป็นขดลวดใช่ไหมแล้วพอมันมีไอเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย อ่ามันก็คือขดลวดที่เอามาหมุนอย่างเงี้ย นะครับแต่ว่าเราจำลองว่ามี เหล็กอะไรสักอย่างเนี่ยอยู่ด้านใน แล้วพอไอที่มันเกิดเนี่ยมันก็เกิดเกิดอะไรอ่ะเขาเรียกว่าไอ กระแสที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันก็ ก็ก็มีอะไรสักอย่างนี่แหละทำให้ voltage มันเปลี่ยนไปในในบางจุด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยสรุปมาเป็นกฎของเลนส์ได้แบบนี้นะ โอเค ไม่ได้แคร์พิสูจน์แล้วล่ะเพราะว่าตัวนี้เราจะนำมาใช้เลยนะครับ เรารู้จากสมการตัวนี้เนี่ย เรารู้ว่า V เนี่ยก็คือ V ศูนย์ sin โอเมก้า t ใช่ไหม โอเมก้า t ตัวนี้เท่ากับลบ L เพราะว่า โวลเตจมันลดลงเรื่อยๆ di by dt ตรงนี้ ก็คือเป็น di by dt ตรงนี้ di by dt ลบ L di เนี่ยเท่ากับ v ศูนย์ sin โอเมก้า t dt ใช่ไหม ผมก็เอาโอเมก้าคูณตลอดสองฝั่งของสมการนะ มันก็จะได้เป็น d โอเมก้า t ตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็ sin ตัวนี้ แล้วก็ v ศูนย์ แล้วคุณก็จับ integrate นะ มันก็จะเป็นโอเมก้า L I ตัวนี้ใช่ไหม อันนี้ก็ใส่ลบนะครับ แล้ว d cosine ได้ลบ sin ไงเพราะฉะนั้น integrate d d cosine ได้ลบ sin ใช่ไหมแสดงว่ามันก็ต้องเป็นลบ cosine โอเมก้า t ตรงนี้ แล้วก็ v ศูนย์ด้านหน้าใช่ไหมแล้วบวกด้วย c ตรงนี้ แต่เราไม่ได้แคร์ c อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว เราไม่สนใจ นะครับ เพราะเรา integrate เรา integrate ตั้งแต่เวลา จุดเริ่มต้นกับสิ้นสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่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 ได้มี c เกิดขึ้นอะไรอยู่แล้ว มันก็จะเป็นอะไร v ศูนย์ cosine โอเมก้า t เท่ากับลบเออเท่ากับโอเมก้า Li ตัวนี้ เกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้น I เดียวเนี่ยเท่ากับ v ศูนย์ส่วนโอเมก้า L ใช่ไหม โคไซน์โอเมก้า t คืออะไร ไซน์เก้าสิบ หรือพายส่วนสองเนี่ย ลบโอเมก้า t นี่คือสิ่งที่หากระแสไฟฟ้า ได้นะครับ ในสมการ ตัวนี้ นี่คือสิ่งที่มันเกิด เพราะฉะนั้นเนี่ย จากการรู้ สาม อย่างเนี่ยทำให้เราสรุปออกมาได้จะได้เป็น C I V I L ที่ที่เป็นสูตรท่องกันนะ ก็ C I นำ V เนี่ย C I นำ V ใช่ไหมเอ่อ L V นำ I อะไรแบบเนี้ย เวลาคุณไปเขียน มันจะมีประโยชน์ในการเขียน phasor นะครับ ไปเขียน phasor แอดก็ไม่รู้นะว่าเดี๋ยวเนี้ย เขายัง มีแนวโน้มจะเอากลับมาไหม ซึ่ง ไอ้สี่สมการแม็กซ์เวลล์เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ แต่ว่ากระทรวงหลักสูตรกระทรวงของสสวทอ่ะดันทะลึ่งตัดออกไปแล้วนะ แต่ว่าไปเรียนพวก ควอนตัม ถามจริง ควอนตัมฟิสิกส์เนี่ย มัน คุณจะเรียนยังไงหนึ่งแคลคูลัส คุณรู้ไหม แล้วก็โอฟิสิกส์เนี่ย คุณรู้ไหม ฟิสิกส์ เอ่อ แล้วก็ math คุณมอไหม เอาแค่เนี้ย เอาสาม สามอย่างเนี่ย แคลคูลัส โอฟิสิกส์ math คุณพอไหมที่จะไปเรียนควอนตัมฟิสิกส์ เอาไม่ต้อง modern หรอกนะ เอาแค่แบบฟิสิกส์ที่กำลังจะเปลี่ยนเข้าไปอยู่ยุคสมัยใหม่ก็คือเอาแม็กซ์เวลล์เนี่ยเริ่มต้นที่แม็กซ์เวลล์เลยสี่สมการแม็กซ์เวลล์คุณรู้แค่น้อยแค่ไหน ซึ่งไอเนี่ยคือหนึ่งในสมการแม็กซ์เวลล์นะครับที่เราพูดกันมาทั้งหมดเลย และถามว่าพวกนี้มีประโยชน์มากๆ ในการที่ทำให้มนุษย์เนี่ยพัฒนา เทคโนโลยีได้เร็วก็จากสมการพวกนี้แหละ ด้วยโมเดลคณิตศาสตร์ง่ายๆ และการทดลองง่ายๆ แต่ว่าก็ไม่ง่ายในยุคนั้นนะ คือต้องถามว่าเขาต้องฉลาดแค่ไหนถึง ถึงนั่งคิดทฤษฎีพวกนี้ออก แอดว่าเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็แอดไม่ใช่ครูไม่ใช่ติวเตอร์ก็อยากเรียกร้องให้สสวทพิจารณาหลักสูตรเพื่อที่จะ นำฟิสิกส์ที่มันควรจะเรียนกลับมาครับ